นี้จะพูดถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์โอ้โหความคิดสร้างสรรค์ ฝากไว้เนาะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือ creative thinking เห็นไหมฮะภาษาอังกฤษเอาอีกแล้ว creative thinking ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ นะครับเราทุกคนจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์โอ้โห ความคิดสร้างสรรค์ก็คือความคิดที่ คิดให้มันดีขึ้นให้มันแตกต่างให้มันพัฒนาขึ้นนะครับเรื่องเดียวกันคนอื่นจะคิดแบบหนึ่งแต่เราต้องคิดให้มันดีขึ้นและแตกต่างขึ้นจากคนอื่นนะครับ ยกตัวอย่างคุณจะทำงานนะฮะคุณก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับเช่นใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่ทำให้หัวหน้ายอมรับเราให้ได้นี่เห็นไหมฮะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เราสามารถทำงานกับทุกคนให้ได้ คุณทำน้ำพริกคุณทำต้มยำคุณก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ว่าจะทำอย่างไรให้มันอร่อยเห็นไหมฮะก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะมีวิธีการคิดของเขาเยอะแยะมากมายไก่กองเช่น ก๋วยเตี๋ยวก็จะต้องแบบโอ้โหน้ำซุปจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ นะฮะเครื่องที่อยู่บนก๋วยเตี๋ยวก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ลูกชิ้นอยู่แล้ว ไม่ใช่ลูกชิ้นอย่างเดียวต้องมีหมูเด้งหมูกรอบ หมูอบอะไรก็ไม่รู้ละแล้วแต่สารพัดที่เขาจะทำเห็นไหมฮะว่าวันนี้มันขึ้นกับตัวเราแล้วใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปในการทำงานเช่นกัน คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ให้มันมากมาย นะครับเช่น ยกตัวอย่างเนาะ <laughs> สมมุติว่า คุณมีลูกน้องแล้วปรากฏว่าลูกน้องคุณมาสายเห็นไหม มาสาย แก้ปัญหาที่ตั้งหลายวิธีเห็นไหมฮะบางคนก็จะบอกเรียกลูกน้องมาคุยมาด่ามาดุโอ้ย อันนั้นก็มันก็ ไม่ใช่วิธีเดียวนะในการแก้ปัญหาอันในการแก้ปัญหาเนี่ยคุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ นะครับหลายวิธีที่ทำได้วิธีหนึ่งก็คือโอเคเรียกมาคุยหาสาเหตุนะครับหาเหตุผลของเขา แต่จริงๆเนี่ยมันก็มีนะฮะที่ผมเคยทำนะคือลูกน้องเขาไม่ได้เขา เรียกว่าไงล่ะมันก็ ไม่ได้ตื่นสายนะแต่มันแต่ตามใจมันตื่น หลักการก็คือ แก้หลายวิธีแล้วให้มันนอนเร็วมันก็ไม่ยอมนอนให้มันตื่นตรงเวลามันก็บางทีมันก็ยากโอเคแต่มันทำงานดีนะหลักๆเลย โอเคใช้วิธีเลย ใช้ความคิดสร้างสรรค์ โทรปลุกเลย เห็นไหมฮะซึ่งอาจจะไม่ใช่เราคนเดียวก็ได้นะให้ลูกน้องคนอื่นให้คนอื่นก็ได้ ในบริษัทของคุณเนี่ยที่เป็นเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ยโทรปลุกก็ได้ เห็นไหมถ้ายังไม่ตื่นอีกโอเคเอานาฬิกาปลุกไปเห็นไหมเนี่ยมันคือวิธีการอีกเยอะแยะหรือไม่ตื่นแล้วทำไมส่งไลน์มาบอกเนี่ยวิธีการคิดสร้างสรรค์มันเยอะแยะ นะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง ดุด่าว่ากล่าวอย่างเดียว ถ้าสมมติว่าเราดุด่าว่ากล่าวแล้วมันเกิดผลมันก็โอเคแต่ถ้ายังไม่เกิดคุณต้องหาวิธีอื่นเห็นไหมครับการที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเราในฐานะหัวหน้ามันต้องมีวิธีการที่จะทำให้ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันอาศัยความคิดสร้างสรรค์นะเห็นไหมฮะแทนที่เราจะมานั่งด่าเขาทุกวันเพราะว่าบางคนมันพูดไปมันไม่ยอมทำแต่มันอยู่ที่ตัวเราเห็นไหมฮะพอทำอย่างนี้ปั๊บไปช่วงหนึ่งทำไมครับเขาก็จะเกิดความละอายว่าทำไมครับโอ้อยากจะต้องตื่นเช้าแล้วเพราะต้องอาศัยคนมาปลุกทุกวัน นะครับคุณลองดูระยะหนึ่งก็ไม่ได้บอกวิธีคิดที่ผมคิดเนี่ยมันถูกทั้งหมดนะแต่กำลังให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยมันสามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์ได้เยอะแยะขึ้นกับว่าคุณจะเลือกความคิดสร้างสรรค์เป็นแบบไหน เลือกเอาเลยเยอะแยะมากมายนะครับอย่าแบบดราม่านะบอกว่าโอ๊ยทำไมต้องคิดแบบนี้อ้าวก็ยกตัวอย่างไงยกตัวอย่างแล้วก็ทำแล้วด้วยทำจริงนะไม่ได้พูดเล่นที่พูดมาทำจริงถ้าไม่ทำมันไม่พูดเพราะฉะนั้นหมายความว่า สิ่งที่คุณทำวันนี้การบริหารการจัดการการทำงานเนี่ยใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เยอะแล้วคุณจะแตกต่างจากคนอื่น นะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปแคร์คนอื่นขึ้นกับตัวเราถ้าเราแค่ทำได้ผลโอเคแม้ว่าที่ผมพูดเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยแต่เราทำแล้วมันได้ผล คุณทำแล้วไม่ได้ผลหาวิธีเองครับวิธีอื่นแต่ถ้าคิดไม่ออกลองเอาวิธีเราไปทำดูหรือถ้าไม่รู้เขียนมาถามทักมาถามหรือถ้าไม่รู้อีก <laughs> มาเลยมาเรียนหลักสูตรความคิดสร้างสรรค์ <laughs> ไม่ได้ขายนะ <laughs> แต่อยากบอกแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ